ไหนใครเป็นเกษตรกรยกมือให้ดูหน่อย พี่น้องเกษตรกรต้องถูกรัฐบาลดูแลค่ะ เราจะใช้ สามดี เข้ามาช่วยพี่น้อง ดินดีน้ำดี พี่น้องต้องลดต้นทุนการผลิตลงค่ะ อย่างที่สองเราจะให้เมล็ดพันธุ์ที่ดีกับพี่น้อง รัฐบาลต้องช่วยค่ะ ไม่ใช่พี่น้องเอาอะไรมาปลูกก็ไม่รู้ เสียเวลา เสียแรงไปโดยใช่เหตุ ถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดี ก็จะลดขั้นตอนความยุ่งยากเหล่านี้ลงได้ อย่างที่สามเพื่อไทยเก่งที่สุดแล้วค่ะ ทำให้สินค้าราคาเกษตร ดียกแผงค่ะ พี่น้องจะต้องมีตังในกระเป๋าเพิ่ม นอกจากนั้นเราจะพักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งต้นทั้งดอกค่ะ และภายใน สี่ ปี พี่น้องจะมีเงินเพิ่มขึ้น สาม เท่าค่ะ พี่น้องชาวพิษณุโลกต้องรวยกันหมดค่ะ พี่น้องคะ ปัญหาก็ยังมีอีกมากมายค่ะ เราจะทำสนามบินของพิษณุโลกให้เป็นสนามบินนานาชาติ จะได้มีไฟล์มาถึงเราเยอะๆ และเราก็จะได้มีการจ้างงาน ลูกหลานที่กำลังกำลังเรียนอยู่จะเรียนจบ ก็จะได้มีอาชีพทางเลือกเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่เกษตรกร เขาอยากจะเป็นอะไรที่เขาอยากเป็น เราก็จะเพิ่มโอกาสตรงนั้นให้เขาค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะพี่น้อง เรื่องการคมนาคม รถไฟความเร็วสูงต้องผ่านพิษณุโลกค่ะ และโครงข่ายที่เคยเรียกว่าพิษณุโลกสี่แยกอินโดจีนก็ต้องทำให้สำเร็จค่ะ พี่น้องคะ ค่าแรงที่ผ่านมา แปด ปี รัฐบาลสืบทอดอำนาจ ที่ถูกแต่งตั้งโดยสว แปด ปีทำค่าแรงขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ จาก สามร้อย เป็น สามร้อยห้าสิบ พี่น้องคะ พรรคเพื่อไทยมาภายใน สี่ ปี ค่าแรงเป็น หกร้อย บาทแน่นอนค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะยุบสภาแล้วค่ะ อยากให้พี่น้องกำหนดอนาคตของตัวเอง กำหนดชีวิตของตัวเอง จะเลือกรัฐบาลแบบไหนมาดูแลชีวิตพี่น้อง จะเลือกรัฐบาลแบบไหนที่สามารถผลักดันนโยบายทุกนโยบายให้สำเร็จได้เพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองบัตร ทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ไปเลยค่ะ